เบื้องหลังหนังดี MonoOriginal วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Undersell Killer ค่ะค่ะค่ะซีรีส์เรื่องใหม่มาแล้วค่ะ ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ เป็นคิว Action ของพระเอกประทุมราชเบิ้ลรับบทเป็นบื้อ ซึ่งซีนนี้ครับต้องมาต่อสู้กับพี่เรแม๊คโดแนลด์ของเราที่รับบทเป็นลาบแหมจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องระวังตัวหน่อยนะครับคุณเล แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า คู่นี้เขาไปผิดใจกันเรื่องอะไรครับ แล้วหนังเนี่ยจะเล่าออกมาแบบไหน ก็ไปติดตามกันได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Undersell Killer ค่ะค่ะค่ะ
แผลแผลที่มือพี่เลยพี่เลยครับ